ตกอีกแล้วครับผมสวนผักสาบหรือว่าไพนูนติ๊กห้วยแก้วนะครับผม ฝนตกทั้งวันครับวันนี้ มีน้ำค้างติดกับลูกผักสาบด้วยนะครับผมช่วงนี้หยุดไปพักหนึ่งครับผมก็เลยออกมาถ่ายรีวิวให้กับ ท่านสมาชิกแล้วก็ ท่านผู้ชมที่ติดตามในช่อง ติ๊กห้วยแก้วแฟนเพจและก็ในกลุ่มด้วยนะครับผม อันนี้คือผักสาบสายพันธุ์ ทวายพันธุ์ฝักทองนะครับผม ลูกสวยมากครับลูกสวยๆใหญ่ๆนะครับผมใหญ่ๆครับ บรรยากาศดีมากๆครับ โอ้โหลูกใหญ่มากครับลูกนี้ สุดยอดเลยนะครับฟักทองเนี่ยอันนี้คือโตเต็มที่แล้วครับผมอย่างนี้ยังไม่แก่นะครับผม โตเต็มที่เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะนำไปทอดใส่ไข่แล้วก็ เอาไปตำเหมือนกับตำมะละกอครับผมตำลูก ผักสาบพันธุ์ฟักทองนะครับผมว่าจะอร่อยแค่ไหนโปรดติดตามนะครับผม ลูกใหญ่มากๆครับโอ้โห น่าลุ้นครับรุ่นนี้นะ กรอบนะครับรสชาติจะกรอบ ไม่ขมครับสายพันธุ์นี้นะครับผม แต่ ความหนาเขาจะไม่ค่อยหนานะครับพันธุ์สายพันธุ์นี้แต่อร่อย กรอบนะครับผมลองทานแล้ว สุดยอดเลยครับผมเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ดก แล้วก็ให้ผลต่อเนื่องนะครับผมเหมือนกับพันธุ์ทวายนะครับผม เนี่ย ฝนตกกำลังตกมาอีกรอบนึงแล้วครับ ฝนตกเลย อากาศก็เลยดีขึ้นนะครับผม ตามมาดูพันธุ์ผักสาบอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ ทวายพันธุ์ปีโนงนะครับผม สายพันธุ์นี้ก็น่าปลูกครับดกนะครับดกๆมากๆกัน ไล่กันไปเลยครับดก ดกอย่างต่อเนื่องเหมือนกันครับผมอันนี้จะเป็นสายพันธุ์ปีโนงนะครับผม ผักสาบสายพันธุ์ปีโนงครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์ปีโนงครับรสชาติก็กรอบนะครับผมจะมีติดขมนิดหน่อยครับพันธุ์นี้แต่ก็ดกเป็นพวงเหมือนกันครับสายพันธุ์นี้นะลูกใหญ่เหมือนกันนี่ ลูกใหญ่ๆเลยนะครับนี่ ส่วนใหญ่ก็สอบถามผมนะครับ 0963219578 นะครับผม ผักสาบรัวเป็นนูนครับผมสวนผักสาบติ๊กห้วยแก้วนะครับผม วันนี้นะครับ แล้วมาติดตามสายพันธุ์นี้ครับอันนี้จะเป็นสายพันธุ์ทวายเป็นพันธุ์ขาวผ่องนะครับผม รสชาติกรอบเหมือนกันนะครับผมเนื้อหนาครับพันธุ์นี้เนื้อหนา นี่พันธุ์ขาวผ่องนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ อยู่ที่ความดูแลครับหากปุ๋ยดีน้ำดีก็ดก เหมือนกับคล้ายๆกับพันธุ์ทวายนะครับผม ต้นพันธุ์ทางสวนก็มีพร้อมจัดส่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็สอบถามเพิ่มเติมครับผม ฝนกดลินมาอีกครับผม จะพาไปดูพันธุ์ทวายอีกชุดหนึ่งครับกำลังพร้อมจัดส่งนะครับผมจะส่งพรุ่งนี้ครับผมอีกชุดหนึ่งครับผม สวยๆ เลยนะครับ สนใจก็สอบถามเพิ่นนะครับ 0963219578 นะครับผม หรือจะแอดไลน์เพื่อนๆ ครับ 0963219578 นะครับผม ผักสาบสวนติ๊กห้วยแก้วนะครับผม อันนี้จะเป็นพันธุ์ทวายครับผม เป็นผักสาบสายพันธุ์ทวายนะครับ อันนี้ก็ออกตลอดทั้งปีเหมือนกันครับผม เนี่ย อันนี้ก็แค่น้ำปุ๋ยไม่ขาดนะครับผม แล้วก็ตัดแต่งกิ่ง แล้วก็ใส่ปุ๋ย เร่งดอกเร่งผลให้ออกต่อเนื่องนะครับผม ผักสาบสายพันธุ์ทวายครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ทวายครับ รสชาติกรอบนะครับผม ติดขมนิดหน่อยนะครับผม เนื้อหนาก็โอเคครับ ใช้ได้นะครับผม ออกตลอดต่อเนื่องเหมือนกันนะครับผม ขอแค่ดูแลอย่างดีนะครับผม นี่ออกมานู่นเลยนะครับ ยังมีผลต่อเนื่องนะครับผม สวนติ๊กห้วยแก้วนะครับผม นี่ใหญ่ๆ เลยนะครับ สวยๆ นะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ พันธุ์ทวายนะครับ นี่ครับพันธุ์ทวายอีกชนิดหนึ่ง สวยๆ เลยนะครับ นี่สวยมากนะครับ พันธุ์ทวาย นี่ออกเป็นพวงๆ ครับ ปุ๋ยไม่ขาด น้ำไม่ขาด ได้ผลผลิตแน่นอนนะครับผม ฝั่งนู้นจะเป็นพันธุ์ปิโนนะครับ นี่พันธุ์ปิโน สวยเหมือนกันครับ เนี่ย สวยมาก ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามสวนติ๊กห้วยแก้วด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ